Felicio Brown พร้อมนะครับกองหน้าคนใหม่กิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดนะครับที่ลงสนามครั้งแรกในฐานะตัวสำรองในแมตช์กระชับมิตรกับนครราชสีมา ที่สัมผัสบอลครั้งที่ 2 เขาก็สามารถทำประตูแรกได้เป็นที่เรียบร้อย Felicio Brown พร้อมนะครับเกิดวันที่ 28 สิงหาคมนะครับปี 2534 นะครับประเทศเยอรมนีนะครับเมืองเบอร์ลินได้สัญชาติคอสตาริกาเคยเป็นนักเตะให้ทั้งสองประเทศแล้วนะครับ Felicio Brown พร้อมนะครับเริ่มเล่นฟุตบอลอาชีพนะครับของตนเองตั้งแต่ต้นจนปัจจุบันนะครับก่อนมาอยู่กับเมืองทองถึง 17 สโมสร กับ 5 สโมสรลีกดังนะครับกับ
ลีกเยอรมัน 5 สโมสร ลีกรัสเซีย 6 สโมสร ลีกโปแลนด์ 3 สโมสร
ลีกจีน 2 สโมสร และลีกอินเดียก่อนจะบินลัดฟ้ามาเตะอยู่ประเทศไทยกับเมืองทอง 1 สโมสรนะครับโดยสโมสรที่เขาเริ่มต้นนะครับ